สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูมัลลิกาชุมทองนะคะ คุณครูจากโรงเรียนวัดสมหวัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรม Scratch นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ตัวชี้วัดการเขียนโปรแกรม Scratch นะคะ ตัวชี้วัดป สี่ ข้อ สอง ออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ และตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไข ตัวชี้วัดป ห้า ข้อ สอง นะคะ ออกแบบและเขียนโปรแกรมที่มีการใช้เหตุผลเชิงตรรกะอย่างง่าย ตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไข ตัวชี้วัดป หก ข้อ สอง นะคะ ออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมและแก้ไขค่ะ
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil.
ประวัติของโปรแกรม Scratch นะคะ โปรแกรม Scratch ถูกพัฒนาขึ้นโดยกลุ่ม Lifelong Kindergarten Group นะคะ ใน เอ็ม ไอ ที Media Lab ของสถาบัน เอ็ม ไอ ที โดยการนำของ Michel Renick นะคะ
Schnappi, schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.
โปรแกรม Scratch นะคะ เป็นโปรแกรมสร้างสื่อมัลติมีเดียนะคะ ที่ใช้งานได้ทั้งแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ สามารถนำมาสร้างภาพเคลื่อนไหว ภาพศิลปะ เล่านิทานหรือว่าสร้างเกมก็ได้นะคะ
Und dann, dann schlafe ich einfach ein. Schnie, schna, schnappi, schnappi,
หน้าตาของโปรแกรม Scratch นะคะ
schnappi, schnappi,
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
schnappi, schnappi,
แถบเครื่องมือแรกนะคะ เรียกว่ากลุ่มบล็อกค่ะ เมื่อเราคลิกที่กลุ่มบล็อกตัวไหน ก็จะปรากฏคำสั่งนั้นขึ้นมาค่ะ เราก็เพียงแค่ลากบล็อกคำสั่งนั้นไปวางไว้ที่พื้นที่วางสคริปต์ค่ะ จากนั้นคลิกเลือกบล็อกคำสั่งนั้น มันจะไปแสดงผลที่พื้นที่แสดงผลลัพธ์นะคะ เมื่อต้องการกดเริ่มเราก็คลิกที่ปุ่มธงเขียวเพื่อเริ่มโปรแกรม และหากเราต้องการคลิกปุ่มให้หยุดโปรแกรม เราก็คลิกที่ปุ่มสีแดงนะคะ นอกจากนี้ส่วนข้างล่างนี้ก็คือข้อมูลของตัวละคร เช่นตัวแรกที่มีมาให้นะคะ ก็เป็นเจ้าตัวแมวตัวนี้นะคะ เรียกว่าสไปร์นะคะ แต่ละตัวเราก็สามารถที่จะกำหนดเงื่อนไข และก็รูปแบบของตัวละครได้นะคะ หากต้องการเพิ่มข้อมูลตัวละครนะคะ เราก็ไปคลิกที่รูปแมวนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็ถ้าข้อมูลเวทีนะคะ เป็นพื้นหลังเนี่ยเป็นสีขาว เราก็เปลี่ยนพื้นหลังของเวทีได้นะคะ เมื่อต้องการแสดงผลลัพธ์นะคะ จุดนี้คือเวทีค่ะ ก็คือรูปแบบการแสดงแบบตรงกลางนะคะ หากต้องการย่อพื้นที่แสดงผลลัพธ์นะคะ ก็คลิกย่อเข้าไปค่ะ หากต้องการแสดงผลลัพธ์เต็มจอ ก็คลิกขยายให้เต็มจอนะคะ แค่นี้เราก็สามารถใช้งานโปรแกรม Scratch พื้นฐานได้แล้วค่ะ กิจกรรมการเขียนสคริปต์นะคะ เพื่อให้ตัวละครแมวเดินไปในทิศทางซ้ายขวา และเมื่อเดินชนขอบเวทีก็ให้หันหน้ากลับ และเดินไปในทิศที่ตัวละครหันหน้านะคะ แล้วก็เขียนสคริปต์เพื่อให้ฉากเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ กลุ่มบล็อกคำสั่งที่ใช้เขียนโปรแกรมในกิจกรรมนะคะ กลุ่มบล็อกกลุ่มแรกนะคะ กลุ่ม Event
บล็อกคำสั่งที่ใช้คือ
When Green Flag Click กลุ่มบล็อก Motion นะคะ
บล็อกคำสั่งที่ใช้คือ
Set Rotation Style Move Step If on Edge Bar กลุ่มบล็อก Look
บล็อกคำสั่งที่ใช้คือ
Next Costume Change Color Effect by กลุ่มบล็อก Control
บล็อกคำสั่งที่ใช้คือ
Forever ค่ะ เริ่มเขียนโปรแกรมนะคะ อันดับแรกนะคะ ไปเลือกพื้นหลังก่อนค่ะ เลือกพื้นหลังสปอตไลท์นะคะ เลือกบล็อกคำสั่ง when green flag click มานะคะ แล้วก็ไปที่ Control ก็จะใช้ forever จากนั้นไปที่กลุ่มบล็อกของ motion แล้วเลือกบล็อก move สิบ step นะคะ มาใส่ไว้ใน forever นะคะ จากนั้นไปที่กลุ่มบล็อกของ look นะคะ แล้วเลือก next costume รันโปรแกรมนะคะ คลิกธงเขียวจะเห็นได้ว่าแมวเนี่ยเดินไปชนขอบเวทีนะคะ บล็อกคำสั่งที่ใช้นะคะ หนึ่งนะคะ เมื่อคลิกธงเขียว สอง ตัวละครเคลื่อนที่ สิบ สเต็ป สาม ตัวละครเปลี่ยนชุด สี่ ทำซ้ำข้อ สอง และข้อ สาม ไม่สิ้นสุดค่ะ โดยใช้บล็อกคำสั่งที่ชื่อว่า forever ซึ่งเจ้าตัว forever เนี่ยสามารถยืดหดได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าในบล็อกคำสั่งของ forever มีคำสั่งเยอะหรือน้อยขนาดไหนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ ไม่ให้แมวเนี่ยเดินตกขอบเวทีนะคะ เราก็ไปที่กลุ่มคำสั่ง motion นะคะ
บล็อกคำสั่งที่ใช้คือ
If on its bound นะคะ ไปต่อในบล็อกของ forever นะคะ ก็จะทำให้แมวเนี่ย เมื่อแมวเดินไปชนขอบนะคะ มันก็จะเด้งกลับนะคะ แล้วก็เดินวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่สังเกตเห็นว่านะคะ แมวเนี่ยจะเดินกลับหัวนะคะ บล็อกคำสั่งที่ใช้นะคะ หนึ่ง เมื่อคลิกธงเขียวนะคะ สอง ตัวละครเคลื่อนที่ สิบ สเต็ป สาม ตัวละครเปลี่ยนชุด สี่ ถ้าตัวละครชนขอบและสะท้อนกลับ ห้า ทำซ้ำข้อ สอง สาม และ สี่ ไม่สิ้นสุดค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นะคะไปที่กลุ่มบล็อกของ Motion นะคะ แล้วก็ไปเลือกนะคะ Set Rotation Style นะคะ เลือกเป็น Left Right นะคะ เพื่อให้แมวเนี่ยไม่เดินกลับหัวนะคะ Set Rotation Style
ใช้สำหรับการตรวจกำหนดรูปแบบการหมุนของตัวละคร
ลองกดธงเขียวนะคะ เพื่อให้ทดสอบโปรแกรมดูนะคะ ก็จะเห็นว่าแมวเนี่ยเมื่อเดินไปชนขอบนะคะ ก็จะเดินกลับโดยที่ไม่กลับหัวแล้วค่ะ บล็อกคำสั่งที่ใช้นะคะ หนึ่ง เมื่อคลิกธงเขียว สอง กำหนดให้รูปแบบการหมุนแบบ left right
สาม
ตัวละครเคลื่อนที่ สิบ สเต็ป
สี่
ตัวละครเปลี่ยนชุด
ห้า
ตัวละครชนขอบและสะท้อนกลับ
หก ทำซ้ำข้อ สาม สี่ และ ห้า ไม่สิ้นสุด
ต่อไปจะเป็นการเขียนโค้ดให้กับฉากหลังของเรานะคะ เพื่อให้ฉากหลังของเราเนี่ยเปลี่ยนสีนะคะ ไปที่บล็อกคำสั่ง Event นะคะ แล้วก็เลือก When Green Flag Click นะคะ จากนั้นนะคะไปเลือกบล็อก Forever นะคะ และไปที่บล็อกคำสั่ง Look นะคะ ไปเลือกคำสั่งนะคะ Change Color Effect by นะคะ มาใส่ใน Forever เพื่อที่จะทำให้ฉากหลังของเราเนี่ยนะคะ เปลี่ยนสีนะคะ จากผลลัพธ์นะคะ แมวก็เดินบนเวทีนะคะ โดยที่ไม่ตกขอบแล้วนะคะ แล้วก็เวทีก็เปลี่ยนสีด้วยนะคะ บล็อกคำสั่งที่ใช้เขียนสคริปต์ให้ฉากเปลี่ยนสีนะคะ ต้องเลือกสคริปต์ที่ Stage แล้วก็เลือกบล็อก When Green Flag Click นะคะ แล้วก็เลือก Forever จากนั้นเลือก Change Color Effect นะคะ ผลการรันโปรแกรม Scratch นะคะ เมื่อเจ้าแมวเดินชนขอบเวทีนะคะ ก็จะไม่ตกขอบเวทีแล้วนะคะ ก็จะย้อนกลับนะคะ ก็จะย้อนกลับ แล้วเวทีก็ฉากหลังก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Ich schnappe gern, das ist mein Lieblingsspiel. Ich schleich mich an die Mama.